สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูเลยนะ วันนี้มาพบกันในเกม Black Desert Online นะคะ แล้วเราก็มาพร้อมกับกิจกรรมง่ายๆเลยนะ ก็คือแค่คุย แล้วก็ส่งของ แล้วก็จะได้ของกิจกรรมนะคะ เราไปคุยกันเลยนะ คุยกับรันโดที่อยู่ข้างหลังนะคะ มีเหตุผลที่กิฟฟอนเชื่อฟังแบบนี้สินะ น่าทึ่งจริงๆ กิจกรรมนะคะ คือคำขอบคุณจากรันโด โอ้ ไม่ได้พบกันนานเลยนะ ในเทศกาลหิมะครั้งนี้ กิฟฟอนเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ ข้าจึงได้มาที่หมู่บ้านเวเลียในตอนนี้ ข้ากังวลมากว่ากิฟฟอนจะสร้างปัญหาหรือเปล่า และเมื่อได้พูดคุยกับท่านเหล่านี้ปัญหาก็ได้รับการแก้ไขอย่างราบรื่น ข้าจึงมาเพื่อขอบคุณพวกเขา แต่เผลอลืมของขวัญที่เตรียมไว้ ท่านพอจะช่วยหาเบียร์มาให้หน่อยได้ไหม เพื่อแทนคำขอบคุณเล็กๆน้อยๆน่ะเราก็จะได้อันนี้นะคะ กล่องผลึกแห่งฤดูหนาวนะ ก็จะได้ผลึกแห่งฤดูหนาว ห้า อัน ผลจากการใช้นะคะ จะได้อัตรา drop item บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะ cooldown หกสิบ นาที ระยะการใช้งาน หกสิบ นาทีนะ แล้วก็ได้บัตรเชิญไปลานหิมะแสนสนุกนะคะ กดรับเลย เขาต้องการเบียร์ทั้งหมด สิบสอง อันนะเบียร์เราสามารถหาซื้อได้ในตลาดซื้อขายนะคะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันนะ ก็พิมพ์คำว่าเบียร์ มีคนลงไว้ให้ด้วยนะคะ นี่ก็ถ้าใครที่ไม่มีเบียร์ก็สามารถไปดึงได้เลยนะ สิบสอง อันนะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่มีแล้วนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนก็กด คอนโทรล เอฟ นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าเบียร์ ก็จะขึ้นมานะนะคะ แล้วเราก็ดึงออกมา สิบสอง อันเพื่อส่งนะ สอง อัน เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็กลับไปคุยกับรันโดกัน มีเหตุผลที่กิฟฟอนเชื่อฟังแบบนี้สินะ น่าทึ่งจริงๆ นี่นะคะ ส่งมอบเบียร์ สิบสอง อันนะ ขอบคุณมาก สิ่งนี้จะช่วยแทนความขอบคุณได้แน่นอนท่านนักผจญภัยโปรดเข้าร่วมเทศกาลหิมะด้วยเถิด บัตรเชิญนี้แสดงถึงความเป็นแขกคนพิเศษของพวกเรา อ้อ แน่นอนว่าต่อให้ไม่มีบัตรเชิญก็สามารถเข้าร่วมได้เหมือนกัน เสร็จแล้วค่ะ กิจกรรมมีแค่นี้เองนะ อันนี้เราก็ได้กล่องมานะคะ อยู่นี่นะ แล้วก็เวลาจะใช้ก็ค่อยเปิดเนาะอันนี้ก็คือบัตรเชิญนั่นเอง บัตรเชิญลานหิมะแสนสนุกนะคะ โอกาสในการสัมผัสหิมะแสนงดงาม ถ้าให้ชวนเฉยๆก็คงจะน่าเบื่อ ข้าจึงเตรียมของขวัญพิเศษไว้ให้ด้วย ลองมาชมสักครั้งสิ เดี๋ยวเขาน่าจะมีลานกิจกรรมให้เรานะ ต่อจากนี้นะคะ เนี่ยค่ะ กิจกรรมเสร็จแล้ว รับของเรียบร้อยแล้วด้วย เสร็จแล้วนะ งั้นถ้ามีกิจกรรมอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำเพิ่มเติมนะคะ วันนี้เราไปแล้วนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากเลยนะคะฝากติดตามต่อไปด้วยนะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย